สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพระเกจิอาจารย์ที่ชาวพิจิตรเคารพมากๆรูปหนึ่ง คือหลวงพ่อพวงกิตติสัทโธ หรือที่รู้จักกันในชื่อพระครูโพธิคุณาธาน วัดไผ่ท่าโพใต้ อำเภอโพประทับช้าง
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เรื่องราวของท่านน่าสนใจมาก ทั้งประวัติวัตรปฏิบัติ แล้วก็เอ่อความศรัทธาที่ผู้คนมีต่อท่าน โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับพลังเมตตาบารมี หรือบางคนก็เรียกว่าพลังจิตนะคะ
ครับ เราจะมาดูกันว่าอะไรทำให้ท่านเป็นที่จดจำเคารพนับถือมาจนถึงทุกวันนี้ ข้อมูลเราก็มีทั้งจากประวัติท่านโดยตรง แล้วก็เรื่องวัตถุมงคลต่างๆด้วย
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ประวัติท่านกันก่อนเลยนะคะ
ได้เลยครับ หลวงพ่อพวงท่านเกิดปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ที่ตำบลไผ่ทะโพเนี่ยแหละ ชื่อเดิมคือพวงพุทธดี ชีวิตช่วงแรกๆก็เอ่อค่อนข้างลำบาก พ่อไม่เสียตั้งแต่ยังเล็กเลย
อ๋อเหรอคะ
ครับ ก็เลยต้องดูแลน้องๆ แล้วก็ทำนาหาเลี้ยงชีพกันไป
อืม ความลำบากตรงนี้อาจจะเป็นที่มาของความเมตตาที่ท่านมีมากๆในเวลาต่อมาก็ได้นะคะ พออายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี คือราวๆปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ท่านก็ตัดสินใจบวช อุปสมบทที่วัดท่าหลวงได้ฉายาว่า กิตติสัทโธ
กิติสโทแปลว่าอะไรนะครับ
แปลว่าผู้มีเกียรติศัพท์อันดีงามค่ะ แล้วท่านก็กลับมาจำพรรษาที่วัดบ้านเกิดคือวัดไผ่ท่าโพใต้
ครับ หลังจากนั้นท่านก็ไปเรียนต่อด้านพระธรรมวินัย ที่วัดบางตาหงาย นครสวรรค์อยู่ สาม ปี แล้วก็กลับมาวัดไผ่ท่าโพใต้
ค่ะ แล้วด้วยความรู้ความสามารถแล้วก็คุณธรรมของท่านที่เด่นชัดมากๆนะคะ ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ชาวบ้านเขาก็นิมนต์ท่านขึ้นเป็นเจ้าอาวาส
โอ้โห ตอนนั้นอายุยังไม่เยอะเท่าไหร่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถือว่าเร็วมาก แสดงว่าท่านต้องแบบว่ามีคุณสมบัติที่น่าเลื่อมใสจริงๆ คนที่รู้จักท่านก็จะบอกว่าท่านเคร่งครัดในพระวินัยมาก แต่ในขณะเดียวกันก็เมตตาสูง
ครับ
เป็นพระที่เอ่อพูดน้อยนะคะ เน้นทำให้ดูเป็นตัวอย่างมากกว่าการเทศสอน
อ๋อ คือใช้การปฏิบัติเป็นหลักเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้แหละที่ทำให้คนเลื่อมใสศรัทธาท่านมากๆ
การปฏิบัติให้เห็นเป็นแบบอย่างนี้เองสินะครับ ที่เป็นรากฐานความศรัทธาที่มั่นคง ไม่ใช่แค่ชาวบ้าน แต่พระเณรในวัดก็เคารพท่านมาก
จริงค่ะ แล้วความศรัทธานี้มันไม่ได้อยู่แค่ในใจนะคะ มันแสดงออกมาเป็นการพัฒนาด้วย ท่านเริ่มพัฒนาวัดหลายอย่างเลย อย่างปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ก็เปิดสอนพระปริยัติธรรม
ครับ
แล้วก็สร้างเอ่อพระอุโบสถ กุฏิ ศาลา หอสวดมนต์ เมรุเผาศพ คือเรียกว่าพลิกฟื้นวัดให้เจริญขึ้นมากเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่งานในวัดด้วยนะครับ เห็นว่าท่านยังช่วยเรื่องการศึกษาของเด็กๆด้วย ช่วยซื้อที่ดินสร้างอาคารเรียนให้โรงเรียนประชาบาล อันนี้แสดงว่าท่านมองถึงชุมชนรอบด้านจริงๆ
ใช่ค่ะ ด้วยผลงานความดีงามต่างๆเหล่านี้ ท่านก็ได้รับตำแหน่งทางสงฆ์ที่สำคัญสำคัญตามมา อย่างปี สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบ ก็เป็นเจ้าคณะตำบล
ครับ
แล้วปี สองพันห้าร้อย อันนี้สำคัญเลย คือได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์คือมีอำนาจบวชให้คนอื่นได้
อ๋อครับ
แล้วในปีเดียวกันนั้นก็ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรีที่พระครูโพธิคุณาทาน
แล้วก็มีการเลื่อนสมณศักดิ์ขึ้นอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ก็ได้เลื่อนเป็นชั้นโท แล้วพอปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลกิตติมศักดิ์
โอ้โห แสดงว่าท่านทำงานพัฒนามาตลอดควบคู่ไปกับการปฏิบัติธรรมส่วนตัว
ถูกต้องค่ะ ท่านทำมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมรณภาพไปอย่างสงบ
เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ
ค่ะ สิริอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี พรรษาที่ ห้าสิบ พอดี
ห้าสิบ พรรษาเลยทีเดียว พอท่านละสังขารไป เรื่องราวความดีงาม หรือความเชื่อมั่นในพลังเมตตาบารมี หรือพลังจิตของท่าน ก็ยิ่งเด่นชัดขึ้น โดยเฉพาะที่เชื่อมโยงกับวัตถุมงคลต่างๆ ที่ท่านสร้างไว้
ใช่เลยค่ะ วัตถุมงคลกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์แทนความเชื่อมั่นนั้นไปเลย อย่างตะกรุดโทนเนี่ยที่เขาว่ากันว่าเอ่อเหนียวมาก คือเด่นด้านคงกระพันชาตรี
ครับ เคยได้ยินเหมือนกัน
ตอนนี้ก็หายากมากๆแล้วนะคะ หรืออย่างเหรียญที่ระลึกในโอกาสต่างๆ เช่น เหรียญฉลองสมณศักดิ์ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่นักสะสมเขาก็จะดูกันละเอียดเลย ทั้งยันด้านหลังหรือแบบว่ารอยตัดขอบเหรียญอะไรแบบนี้
คือมองเป็นมากกว่าแค่โลหะ แต่เป็นเหมือนที่พึ่งทางใจที่มีพลังของหลวงพ่ออยู่
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นความเชื่อความศรัทธาในพลังที่หลวงพ่อได้อธิษฐานจิตไว้นะคะ
แล้วก็มีข้อมูลด้วยว่า สายวิชาของท่านก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อพิษ วัดคะมัง ซึ่งก็สืบสายมาจากหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เกจิดังของพิจิตร
อ๋อ สายเดียวกันเลย
ครับ และหลวงพ่อพวงท่านก็ถ่ายทอดวิชาต่อให้ศิษย์รุ่นหลัง อย่างหลวงพ่อนาเจ้าอาวาสวัดไผ่ท่าโพใต้ รูปต่อมา
การสืบทอดแบบนี้ยิ่งทำให้เรื่องราวความขลังความศรัทธามันต่อเนื่องกันไปนะคะ
ครับผม
สรุปแล้วนะคะ พระครูโพธิคุณาทานหรือหลวงพ่อพวงเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ มีเมตตาธรรมสูงมาก พัฒนาทั้งวัดทั้งชุมชน ควบคู่ไปกับการปฏิบัติธรรมอย่างเข้มข้น ความเชื่อเรื่องพลังจิต บารมีต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะคะ แต่มันมีรากฐานมาจากคุณงามความดีการอุทิศตนของท่านจริง ๆ
พอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วทำให้เห็นว่ามรดกที่แท้จริงที่หลวงพ่อพวงท่านทิ้งไว้ อาจจะไม่ใช่แค่วัตถุมงคล หรือเรื่องเล่าอภินิหารอย่างเดียวนะครับ แต่คือคุณค่าของการทำความดี การมีเมตตา การเสียสละเพื่อส่วนรวม
ใช่ค่ะ สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่มันสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ส่งต่อความศรัทธาจากรุ่นสู่รุ่น บางทีคำถามที่เราอาจจะต้องกลับไปคิดต่อก็คือ เราจะเอาคุณค่าดีๆ เหล่านี้มาปรับใช้ในชีวิตเราได้ยังไงบ้างนะคะ